รายงานผลการจัดการเรียนการสอนเรื่อง การเขียนเรื่องจากภาพด้วยยุทธวิธี สี่ ขั้นตอน ตามแนวทางของครูจินตนา ขอดจันทึก ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก โรงเรียนบ้านปางแก สภาประชานุกูล ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ยุทธวิธีในการเขียนมีอะไรบ้าง ขอเชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ สำหรับการสอนขั้นตอนแรกนะคะ ชั่วโมงที่หนึ่ง ขั้นที่หนึ่ง ให้ความรู้เรื่องที่เรียน ก่อนการให้ความรู้ ครูจะให้นักเรียนเขียนเรื่องจากภาพที่กำหนดให้ โดยให้นักเรียนเขียนตามองค์ความรู้เดิมที่เคยเรียนมา สุ่มตัวอย่างการเขียนเรื่องจากภาพของนักเรียน ให้อ่านให้เพื่อนฟัง ครูเสนอแนะให้คำแนะนำและให้นักเรียนร่วมอภิปราย มาดูผลงานที่นักเรียนเขียนจากองค์ความรู้เดิมค่ะ จะเห็นได้ว่านักเรียนยังเขียนเรื่องวกไปวนมา ลำดับเหตุการณ์ไม่ได้ กลัวเขียนผิด และท้ายที่สุดคือไม่กล้าเขียน จากนั้นนักเรียนร่วมสนทนากับครูโดยใช้คำถามท้าทาย โรงเรียนในจินตนาการของนักเรียนเป็นอย่างไร ให้นักเรียนนั่งหลับตานึกภาพโรงเรียนในจินตนาการของตนเอง จากนั้นระดมความคิดเกี่ยวกับคำว่าจินตนาการ และสรุปเป็นแผนภาพความคิดบนกระดานดำ จากนั้นให้นักเรียนลองจินตนาการถึงอาชีพของตนเองในอนาคต จากนั้นให้ออกมาแสดงท่าทางเลียนแบบอาชีพนั้น เพื่อให้เพื่อนทายจนครบทุกคน และช่วยกันสรุปเนื้อหาที่ได้ร่วมกิจกรรม การร่วมคิดจินตนาการ การเขียนเรื่องตามจินตนาการ เป็นการเขียนเรื่องราวที่เกิดจากความคิด ความฝัน ความรู้สึก ที่เกิดจากอารมณ์ต่างๆ การเขียนเรื่องตามจินตนาการได้ดี จะต้องฝึกการคิด การสังเกต และมีความคิดสร้างสรรค์ เป็นการพัฒนาการเขียนสื่อสาร ชั่วโมงที่สอง ให้ความรู้เรื่องที่เรียน ครูทบทวนเนื้อหาเรื่องการจินตนาการ ว่ามีความหมายอย่างไร ให้นักเรียนช่วยกันตอบคำถาม พร้อมทั้งอธิบายความหมายของจินตนาการ จากนั้นครูนำใบความรู้เรื่องการสอนเขียนเล่าเรื่อง ตามจินตนาการ ด้วยยุทธวิธี สี่ ขั้นตอน ให้นักเรียนได้ศึกษาหลักการเขียนเล่าเรื่องตามจินตนาการ โดยแบ่งกลุ่ม กลุ่มละ สี่ คน ให้นักเรียนศึกษาตามหลักการเขียนเล่าเรื่องจากภาพตามจินตนาการ ด้วยยุทธวิธี สี่ ขั้นตอน จากใบความรู้ที่ครูแจกให้ ครูอธิบายเนื้อหาการเขียนเล่าเรื่องจากภาพตามจินตนาการ ด้วยยุทธวิธี สี่ ขั้นตอนดังนี้ หนึ่ง สมมุติสถานที่ เมื่อนักเรียนเห็นภาพที่กำหนดให้ กำหนดสถานที่เกิดเหตุการณ์ สอง มีตัวละคร เมื่อเห็นภาพควรกำหนดตัวละคร และบรรยายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น โดยตัวละครจะต้องมีปฏิสัมพันธ์เป็นเรื่องราว หรือมีเหตุการณ์เกิดขึ้นในเรื่อง สาม สอนคุณธรรม นักเรียนต้องสรุปคุณธรรมให้สอดคล้องกับเรื่องที่เล่า สี่ นำไปใช้ประโยชน์ นักเรียนต้องนำคุณธรรมที่ได้นำไปใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันได้ จากนั้นนักเรียนและครูช่วยกันสรุปขั้นตอนการเล่าเรื่องจากภาพ ตามจินตนาการด้วยยุทธวิธี สี่ ขั้นตอน โดยให้จำเทคนิควิธีการ สี่ ขั้นตอนนี้ให้ได้ เพื่อให้นักเรียนจะนำไปเขียนเรื่องจากภาพตามจินตนาการในชั่วโมงต่อไป ชั่วโมงที่สาม ฝึกการเขียนให้ชำนาญ ครูให้นักเรียนจับกลุ่ม สี่ถึงห้า คน และนำเสนอภาพให้นักเรียนกลุ่มละหนึ่งภาพ ไม่ซ้ำกัน และให้นักเรียนช่วยกันเขียนเนื้อเรื่อง โดยภาพนี้จะมีเนื้อเรื่องเป็นอย่างไร โดยยึดหลักการเขียนเล่าเรื่อง ด้วยยุทธวิธี สี่ ขั้นตอน แต่ละกลุ่มช่วยกันเขียนภาพ โครงเรื่องจากภาพที่กำหนดให้ โดยสรุปประเด็นตามยุทธวิธี สี่ ขั้นตอน ตามหลักการตั้งคำถาม ห้า ดับเบิลยู หนึ่ง เอช ดังนี้ หนึ่ง บุคคลที่กล่าวในภาพมีใครบ้าง Who ตัวละคร สอง บุคคลในภาพนี้ทำอะไร What พฤติกรรมตัวละคร สาม เพราะเหตุใดบุคคลในแหล่งข่าวจึงทำเช่นนั้น Why พฤติกรรมตัวละคร คุณธรรม สี่ เหตุการณ์ในภาพนี้เกิดขึ้นเมื่อไหร่ When สมมุติสถานที่ ห้า เหตุการณ์ในภาพนี้เกิดขึ้นที่ไหน Where สมมุติสถานที่ หก บุคคลที่กล่าวในภาพรู้สึกอย่างไร How พฤติกรรม ตัวละคร คุณธรรม นำไปใช้ จากนั้นเรียบเรียงเขียนเรื่องตามโครงเรื่อง ที่สรุปจากคำถามนักเรียนแต่ละกลุ่มส่งตัวแทนนำเสนอ สรุปคำตอบจากคำถามพัฒนาความคิด เล่าเรื่องจากภาพตามหลักการเขียนเรื่องด้วยยุทธวิธี สี่ ขั้นตอน นักเรียนและครูร่วมกันอภิปรายคำตอบแต่ละกลุ่ม เติมเต็มความสมบูรณ์ของงานเขียน ชั่วโมงที่สี่ ฝึกเขียนให้ชำนาญ ครูนำใบงานเรื่องการเขียนเล่าเรื่องตามจินตนาการ ให้นักเรียนได้ลองฝึกเขียนเล่าเรื่องจากภาพตามจินตนาการ ด้วยยุทธวิธี สี่ ขั้นตอน โดยใบงานจะมีภาพสองภาพให้นักเรียนได้ฝึกเขียน นักเรียนฝึกเขียนการเขียนเล่าเรื่องจากภาพตามจินตนาการ ด้วยยุทธวิธี สี่ ขั้นตอน โดยครูพานักเรียนฝึกเขียนไปทีละภาพ กำหนดเวลาภาพละ สิบห้า นาที ตามแนวทางข้อสอบอัตนัยของสทศ.
เพื่อให้เกิดความชำนาญในการเขียน นักเรียนนำผลงานที่ฝึกเขียนมาให้ครูตรวจสอบอีกรอบ เพื่อที่ครูช่วยเรียบเรียงเนื้อหาให้ผู้เรียน เขียนคำเชื่อมให้เนื้อหาสอดคล้องไปในทิศทางเดียวกัน และได้รับคำแนะนำไปปรับปรุงผลงานของตนเอง นักเรียนช่วยกันสรุปปัญหาในการเขียนเล่าเรื่องจากภาพ ตามจินตนาการ ด้วยยุทธวิธี สี่ ขั้นตอน ว่ามีปัญหาใดบ้างในการเขียน ชั่วโมงที่ ห้า สร้างผลงานของตนเอง ครูทักทายนักเรียนและให้นักเรียนทบทวนเรื่องการเขียนเล่าเรื่องตามจินตนาการ ด้วยยุทธวิธี สี่ ขั้นตอน ครูให้นักเรียนทำใบงานเขียนเล่าเรื่องจากภาพ โดยกำหนดไม่เกิน เจ็ด บรรทัด โดยฝึกเขียนเล่าเรื่องตามจินตนาการ ตามแนวทางการเขียนด้วยยุทธวิธี สี่ ขั้นตอน เมื่อนักเรียนเขียนผลงานเสร็จ แล้วให้นักเรียนนำผลงานมาตรวจ และได้รับคำแนะนำจากครู เพื่อนำไปแก้ไขผลงานให้ดีขึ้น จากนั้นนักเรียนและครูร่วมกันพูดสรุปถึงปัญหา ในการเขียนเล่าเรื่องจากภาพตามจินตนาการ ด้วยยุทธวิธี สี่ ขั้นตอน นักเรียนคนไหนที่ยังมีปัญหาในการเขียน ครูมีแบบฝึกทักษะการเขียนซ่อมเสริม เรื่องการเขียนเล่าเรื่องตามจินตนาการ ให้ฝึกจนชำนาญ ชั่วโมงที่ หก สร้างผลงานของตนเอง นักเรียนทบทวนเรื่องการเขียนเล่าเรื่องจากภาพตามจินตนาการ และอธิบายถึงการแก้ปัญหาเรื่องการเขียน ให้นักเรียนมีความชำนาญเรื่องการเขียนมากขึ้น ครูใช้คำถามประเด็นท้าทายว่า นักเรียนจะพัฒนาผลงานการเขียนเรื่องให้น่าอ่านขึ้นได้อย่างไร แบ่งกลุ่มนักเรียนกลุ่มละ สี่ถึงห้า คน แต่ละกลุ่มระดมความคิดเห็นว่าจะเขียนเรื่องตามจินตนาการให้เป็นรูปเล่มที่น่าอ่าน โดยใช้กระดาษแผ่นเดียวได้อย่างไร ทำแนวตั้งหรือแนวนอน ตามความชอบของนักเรียน นักเรียนเขียนเรื่องตามจินตนาการที่นักเรียนอยากเขียนตามขั้นตอนดังนี้ หนึ่ง นักเรียนอยากเขียนเรื่องอะไร สอง นักเรียนเขียนร่างข้อความที่จะเขียนเรื่องเป็นแผนภาพ สาม นักเรียนนำข้อความที่ร่างไว้มาเรียบเรียงเป็นเรื่องให้สละสลวย สี่ นักเรียนเขียนเรื่องตามจินตนาการ โดยวาดภาพประกอบแบบหนังสือภาพ และด้านหลังกระดาษให้เขียนปกหน้า แบบหนังสือภาพ มีชื่อเรื่องและผู้เขียน ห้า นักเรียนตรวจสอบความถูกต้อง จากนั้นแลกเปลี่ยนผลงานให้สมาชิกในกลุ่มอ่าน หก นักเรียนแต่ละกลุ่มเลือกผลงานที่น่าสนใจ มีความคิดสร้างสรรค์ ออกมานำเสนอหน้าห้องเรียน โดยครูคัดเลือกผลงานที่สวยงาม แสดงหน้าห้องเรียน นำไปติดป้ายผลงานนักเรียน ในห้องเรียน และมอบรางวัลให้กับนักเรียน เพื่อสร้างขวัญและกำลังใจ และรวมเล่มผลงานนักเรียนทั้งห้อง เผยแพร่ผลงานมุมการอ่านในห้องเรียนหรือห้องสมุด ผลที่เกิดจากการสอนด้วยยุทธวิธี สี่ ขั้นตอน หนึ่ง นักเรียนสามารถเขียนเรื่องจากภาพได้ สอง ผลการทดสอบ O-NET สูงกว่าระดับชาติเมื่อเทียบกับปีการศึกษาที่ผ่านมา